ค่ะนะโมสามจบค่ะ นะโม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยัคเคภันเต
ยัคเคภันเต
สังโฆ
สังโฆ
ปะฏิชานาตุ
ปะฏิชานาตุ
มะยังอิมัง
มะยังอิมัง
พุทธปะติมัง
พุทธปฏิมัง
พุทธศาสนิกานัง
พุทธศาสนิกานัง
พุทธานุสติยา
พุทธานุสติยา
อุปาถานัฏฐายะ
อุปาทานัฏฐายะ
เจวะ
เจวะ
อภิวาทนาถายะ
อภิวาทนาถายะ
จะสังฆสะ
จะสังฆสะ
นิยาเทมะ
นิยาเทมะ
สาธุโน
สาธุโน
ภันเต
ภันเต
อะยังพุทธะ
อายังพุทธะ
ปะติมายะ
ปฏิมายะ
ทานัสสะ
ทานัสสะ
อานิสังโส
อานิสังโส
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุอาที
มาตาปิตุอาที
นันจะ
นันจะ
ปิยชนานัง
ปิยชนานัง
ทีคารตัง
ทีคารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สังวัตตุ
สังวัตตุ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบถวาย
ขอมอบถวาย
พระพุทธรูปปฏิมานี้
พระพุทธรูปปฏิมานี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
แก่การเกิดพุทธานุสติ
แก่การเกิดพุทธานุสติ
และเพื่อประโยชน์
และเพื่อประโยชน์
เป็นเครื่องกราบไหว้
เป็นเครื่องกราบไหว้
ของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย
ของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย
ขออานิสงส์แห่งการมอบถวาย
ขออานิสงส์แห่งการมอบถวาย
พระพุทธปฏิมานี้
พระพุทธปฏิมานี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
พนม ยกมือพนมแล้วพอ ถึงเวลาระหว่างก็สั่ง ที่อยู่ใกล้ๆเข้ามาขึ้นมาข้างบนเลย
ขอเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญผู้ร่วมทีมงานนะครับจับจับกันต่อ ตั้งใจให้ดีนะครับ